โอ้อยู่เลยครับ <laughs> อยู่เลย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ มิดเลยครับ โอ้โหอยู่เลย นี่ขนาดรถเปล่าครับ ขึ้นมาลองทาง ทีมงานทนายต้อยครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วเสียเบียร์ ท่าสวยเหลือเกิน ท่าสวยมาก <laughs>
หลอกกันมาติดซื้อๆว่าฟังนั่นแลนได้อยู่ถอยขึ้นมาได้อยู่ ตรงนี้บ่ได้ง่วงเลย
ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม หลังจากที่รถแบ็คโฮนะครับโกเบโก้ SK 200 SM ของทีมงานทนายต้อยแล้วก็รถไถ คูโบต้า ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับชั้นแรก เสร็จสับเรียบร้อย ให้นี่แหละครับ เบียร์น้อยร้อยลีลานี่แหละครับ ขึ้นมา ทดสอบ วิ่งชั้นบนดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็ได้เรื่องแล้วครับ จมมิดเลยล้อหน้าคู่หน้าครับ กันชนถึงดินเลย งานนี้ต้องใช้ตัวช่วย หัวต้า MU 5702ครับเสียแบงค์ ลากอย่างเดียว ปลดสลิงออก ดูสิ จะรอดหรือเปล่า ขากลับ รอดไหมเสียแบงค์รอดไหมเนี่ย
เอาให้รอดเอาให้รอด
<laughs> อยู่เลยครับ โอ้โหแรงจริงๆ <laughs>